สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมาประจำพลังงานของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ดาวศุกร์ดาวจันทร์ ถ้าคุณทราบดาวอาทิตย์นะคะ มังกร ถ้าไม่ทราบวันที่เกิดใช้เดือนมกราคมเป็นหลัก ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ สมัครสมาชิกช่อง หกสิบห้า บาท หรือ สองร้อย บาท รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร เราจะมาดูนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นพลังงานตัวคุณ ครึ่งหลังจะเป็นพลังงานคนของคุณ เราจะแบ่งพลังงานเป็นสองฝั่งนะคะ พลังงานสามารถสลับกันได้ไปสลับพลังงานเอาเอง คนของคุณนะ พลังงานของเขาในช่วงกันยายนนี้นะ Seven of Wands คุณมองเขาอย่างไรนะคะ Page of Cups และเอ่อ Ace of Pentacles และไพ่ Temperance ความรู้สึก เขามองคุณอย่างไร ความรู้สึกของคุณในความสัมพันธ์นี้ Six of Pentacles Queen of Wands Ten of Cups ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ตอนนี้ ตัวคุณนะนะคะ เหมือนกำลังพยายามนะบางคนนะราศีมังกรลัคนามังกรก็คือมันมีการบล็อกกันไปในความสัมพันธ์นี้ คนที่คุณถอยออกมา คือคุณอาจจะไม่ได้พยายามมากพอ อาจจะพยายามที่จะสมดุลพลังงานตัวเองก็ได้นะคะ หรือบางครั้งคือคุณพยายามมามากพอแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณเป็นคนที่แสดงออกความรักความสัมพันธ์ เป็นคนที่ต้องการที่จะขยับความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้ว ตัวคุณก็เลยพยายามนะคะ พยายามที่อยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วก็บอกตัวเองว่า เออฉันอะตัดสินใจถูกแล้วแหละที่ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ หรือพยายามไม่ให้รู้สึกว่าเราอะนะคะอยากต้องการเขาอยู่ หรืออยากให้เขากลับมา คือพยายามยอมรับกับตัวเองแหละว่าเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วแหละ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจบไปแล้วนะคะ ไม่อยากจะไปไม่อยากจะต้องไปรับรู้ข้อความข่าวสารของเขา หรือเรากำลังพยายามอยากรู้ข้อความข่าวสารของเขาก็ได้นะคะ หรือกำลังจะบอกตัวเองว่าอยากจะทักหาเขาแล้วมันยังไงล่ะนะคะ ถ้ามาเจอแล้วเดี๋ยวก็ไม่เจอกันอีกเนี่ยนะมันก็จะเป็นการทรมาน คือมันเป็นความพยายามที่อาจจะพยายามที่อยากจะทำบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ให้กลับมา แต่เราก็พยายามอีกเหมือนกันนะ มันเป็นการสองจิตสองใจที่บอกตัวเองว่าไอ้สิ่งที่เป็นทุกวันนี้เออมันดีอยู่แล้วมันถูกอยู่แล้ว ในเมื่อเราอะตัดสินใจไปแล้วว่า อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยจบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีฟหรือลึกเกินไปนะคะอยากหลุดออกมาจากการรอคอยนะคะแบบเช่น เอ่อคุณรอคอยเขาเมื่อไรจะส่งข้อความมาถ้าคุณส่งข้อความไป เมื่อไรเขาจะแสดงออกความรักความรู้สึกนะคะเมื่อไรเราจะได้เจอหน้ากันนะเวลาที่เราห่างไปเนี่ยเขาคนนั้นจะรู้สึกถึงฉันไหมเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะเป็นการคิดเยอะคิดมากในพลังงานของคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้ถามว่าเขานะมองคุณอย่างไร จริงๆคนคนนี้นะคะต้องการกลับมาพูดคุยหรือขอโอกาสส่งข้อความเพื่อจะแก้ไขความรู้สึกเขาอาจจะมองว่าตอนนี้ คุณน่ะยังไม่ต้องการคุยกับเขาเลยอยู่ห่างจากเขาไปเปลี่ยนไปแล้วอาจจะหันหลังไปโฟกัสทำงานทำเงินของคุณไม่มีเวลาไม่ได้อยากแชทไม่ได้อยากโทรหาไม่ได้อยากมีความรักหรือไม่ได้อยากกลับมาคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะอะไรสิ่งนี้นะไพ่บอกแบบนั้น ในสิ่งที่เขามองคุณ อารมณ์ความรู้สึกนะคะจริงๆคุณบอกว่าคุณอะไม่ได้อยากจะทุ่มเทความรักความรู้สึก หรือว่าการให้เนี่ยนะคะหรือการทักหรือส่งข้อความไปเนี่ยมันเหมือนเราแสดงออกความรู้สึกของเราไปแล้ว แล้วเราอะนะมันก็คาดหวังใช่ไหมคะว่าเออเขาอะจะรู้สึกกับเราตอบกลับมาไหมเขาอยากจะคุยกับเราไหมเขาอยากจะส่งข้อความไหม แล้วเราก็ทำงานโดยที่เรารู้สึกเหมือนว่าไม่มีความสุขอะนะคะมันเป็นอารมณ์ที่มันไม่เสถียรนะคะสิ่งที่เราใจดีออกไปสิ่งที่เราคาดหวังอะนะเราคาดหวังว่าเขาอะจะเซเยสหรือมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง อยากจะคุยกับเราบ้างนะไม่ได้อยากจะแค่เป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักกับเราทำให้เรารู้สึกโอเคหรือมีความสุขบ้างสิ่งเนี้ยนะคะคุณ เป็นสิ่งเนี้ยคุณกำลังคิดหรือเป็นสิ่งเนี้ยบางทีเราอยากจะให้อภัยตัวเราเองแล้วก็กลับมามองว่าคนที่เราอ่ะ ควรจะต้องดูแลใส่ใจนะคะแก้ไขอ่ะนะเราจะต้องกลับมาให้ความสุขกับตัวเองดูแลตัวเองหรือรักตัวเองหรือเปย์ตัวเองหรือเอาเวลามาอยู่ที่ตัวเองเอาเวลามาอยู่ที่การทำงานหาเงินเอาเวลาที่ดูแลรูปร่างหน้าตาตัวเองแล้วก็กลับมามั่นใจมาพยายามอ่ะพยายามมีความสุขในความห่างในความเปลี่ยนแปลงหรือในความที่แบบเอ้ยฉันตัดสินใจไปแล้วอ่ะมันก็ต้องเป็นสิ่งนี้สิมั่นใจสิอะไรสิ่งเนี้ยนะไม่ต้องรู้สึกว่า เมื่อไม่มีเขาฉันรู้สึกเหมือนไม่มีความสุขอ่ะทำไมใจฉันจะต้องเป็นสิ่งนั้นด้วยอ่ะนะคือการให้อภัยตัวเองเวลาที่เราจะมีความรักหรือคุณกำลังจะเรียนรู้ว่าเวลาเราคุยกับใครอ่ะ เราเหมือนกับลงทุนเวลาลงทุนหัวใจลงทุนความรู้สึกโดยที่เราคาดหวังในตอนแรกในอารมณ์นั้นมากจนเกินไปเช่น เราคุยกับคนเนี้ยแป๊บหนึ่งครั้งแรกนะคะเราคาดหวังถึงการแต่งงานเลย สิ่งเนี้ยมันเหมือนว่าเรารู้สึกกับคนเนี้ย แต่ในเหตุการณ์สถานการณ์มันเป็นแค่การเริ่มคุยใช่ไหมคะทักทายหรือรู้จักแต่บางครั้งเราอะคิดจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่มันอยู่ข้างหน้าไกลเกินไปนะมันเลยทำให้เราอะเวลาที่เราไม่พยายามแล้วหรือความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้เรา ต้องกลับมายอมรับว่าเออมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาสิ่งที่เราจะให้อภัยก็คือเราจะเรียนรู้ว่าเวลาที่เรามีความสัมพันธ์หรือคุยกับใครคนใหม่เราอย่าคิดหรือรีบที่จะขยับความสัมพันธ์หรือเราไม่จำเป็นจะต้องพยายามมากจนเกินไปตอนนี้คุณกำลังบอกกับตัวเองสิ่งเนี้ยนะราศีมังกรลัคนามังกรโอ้โอ้โอ้ตรงหรือเปล่านะคะช่วยบอกหมอแจนด้วยคุณพยายามจะสมดุลพลังงานของตัวเองแล้วก็ยอมรับในทุกความเปลี่ยนแปลงนะคะ คือจะอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างมีความสุขให้ได้อะนะคะไม่ว่าจะมีคนคนนั้นในใจไหมหรือไม่มีนะคะ มาดูพลังงานคนของคุณนะเดือน กันยายนนะมังกรคนที่คุณถอยออกมามาดูพลังงานของพวกเขาสิคุณมองเขาอย่างไรหรือเขารู้สึกอย่างไรในตอนนี้และพลังงานของเขาเป็นอะไรยังไงนะคะมังกรหรือมีราศีอะไรที่เกี่ยวข้อง มาดูซิ คนของคุณนะมังกร Four of Swords คุณมองเขาอย่างไร King of Swords The Death และ Seven of Cups นะ ความรู้สึกของเขา Page of Wands The Star นะ King of Pentacles จริงๆนะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ว่า ตัวพลังงานของเขาอะนะ เหมือนคนที่ รู้สึกนะเหมือนคนที่รู้สึกว่า ยังมีความมั่นคงอะยังมีความมั่นคง อยู่ที่คุณนะคะ ยังมีความมั่นคงว่าเออความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ สามารถไปได้เหมือนเป็นเหมือนเป็นคนของใจอะนะแต่การกระทำของเขาอะ อาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้เช่นคนคนนี้ก็อยู่แต่บ้านของเขาหรืออยู่แต่ที่ทำงานของเขาหรืออยู่แต่กับครอบครัวของเขาอะไรสิ่งเนี้ยหรือโฟกัสความสำเร็จพยายามจะมั่นคงทางอารมณ์นะคะคืออยากได้ความสัมพันธ์ที่มันสามารถประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์แสดงว่าคนคนนี้ถ้าเชื่อมโยงกับตัวคุณก็คือเขายังยังคิดว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ยังสำคัญนะสำหรับเขาก็คือคุณสามารถเป็น safe zone เป็นที่ปลอดภัยเป็นครอบครัวเป็นคนที่สนับสนุน support หรือดูแล เพื่อเขาอะไรสิ่งนี้นะพลังงานนะคะทีนี้เรามาดูว่าคุณมองเขาอย่างไร คุณมองว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนพูดตรงชัดเจนจริงจัง นะคะ เขาเป็นคนพูดตรงนะเป็นคนที่ฉลาด มีมีแรงดึงดูดนะคะ คนนี้มีแรงดึงดูดอย่างมากเลยนะคะอยู่ในความคิดบางครั้งเนี่ยคุณก็คิดว่าคนนี้เป็นคนจริงจังแต่บางครั้งคุณกลับมองเขาไม่ออกนะคะว่าเขามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหรือพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันทำให้ตัวคุณสับสนลังเลนะคะการกระทำของเขาหรือคำพูดของเขาเนี่ยมัน มีลักษณะ กินในลึกอะนะเหมือนคนที่พูดอะไรที่มันเป็นปริศนาทำให้คุณต้อง นึกคิดถึงคำพูดของเขาหรือการกระทำหรือการแสดง ของเขาเนี่ยให้มันแปลไม่ออกนะคะมันเหมือนคุณต้องหาโจทย์ตลอดเวลาแบบ เราสงสัยเราลังเลเอ๊ะเขาพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงมาทำให้เรามึนงงอะนะคะคือคนนี้เขาจะมีคำพูดแบบลึกซึ้งเขาจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะมันทำให้คุณงงงวยลังเลสับสนมันมีแรงดึงดูดนะคะบางทีคิดแล้วก็คิดว่า คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เล่นเล่นแต่บางมุมคุณก็รู้สึกเหมือนเอ๊ะเราจะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าบางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาก็ชอบฉันเหมือนกันนะคะไม่ได้อยากจบในความสัมพันธ์นี้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่บางครั้งคุณก็มองว่าพฤติกรรมเขา นะมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดแล้วก็นะ ผู้คนอาจจะเข้าหาเขาเยอะเขาอาจจะมีสิทธิ์มีตัวเลือกมีทางเลือกอะไรก็ได้แบบนี้นะคะคุณอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมีเสน่ห์มีแรงดึงดูด เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกหรือเลือกทำอะไรหลายอย่างนะตามความต้องการของเขาได้หรืออาจจะคบใครหลายคน พฤติกรรมของเขาทำให้คุณอะรู้สึกสงสัยอยู่ตลอดเวลามันก็ทำให้เรารู้สึกมึนงงนะคะว่าเอ๊ะตกลงคนนี้มันเป็นคนจริงจังคุยกับเราคนเดียวจริงหรือเปล่าหรือว่ามันคุยหลายคนนะคะทำให้เราสับสนลังเล มันก็เลยทำให้คุณหยุดพยายามในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เรามาดูว่าตอนนี้คนนั้นนะคะคนคนนั้นอะรู้สึกอย่างไรกับคุณ ถ้าถามว่าตอนนี้นะมันแบบไม่ได้คุยกันแล้วมันเป็นสิ่งเก่าไปแล้วมันจบไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้คนนี้ยังรู้สึกคาดหวังนะคะคาดหวังว่าความสัมพันธ์ที่มันเคยไม่เข้าใจมันจบเนี่ยนะมันน่าจะมีโอกาสที่ได้กลับมาพูดคุยหรือทักทายเริ่มต้นใหม่เป็นการประนีประนอมนะยังมีความหวังยังมีความหวังอยู่อะนะคะไม่ว่า เอ่อตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เช่นอาจจะไปโฟกัสงานไปโฟกัสเงินเขาก็เลยนิ่งยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์นะอาจจะไปทำงานหาเงินก่อนหรือไปอยู่ที่บ้านเขา นะยังไม่ได้มาเจอคุณยังไม่ได้มาร่วมงานกันนะคนคนนี้ก็ยังรู้สึกไม่ได้อะไรเปลี่ยนไปหรอกนะคะก็คือเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆยังครองตัวอยู่กับความโสดแต่มันมีความรู้สึกที่ส่งมาถึงคุณบ้างนะยังมี passion อยู่ยังมีความสนใจยังมีความที่อยากจะคุยหรือส่งพลังงานที่ดีๆมาถึงคุณในลักษณะที่ไม่ได้มองคุณในภาพร้ายหรือภาพลบนะคะคือเป็นคนที่อยากจะไปหาอยากจะไปเจอแต่มันอาจจะมีแบบบางคนก็อาจจะแบบเออขี้เกียจออกจากบ้านขี้เกียจขับรถหรือว่าทำงานก่อนช่วงเนี้ยมัน เอ่อเงินได้น้อยนะคะอะไรสิ่งเนี้ยนะก็ คิดหรือวางแผนแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ลงมือทำอะไรนะยังไม่ได้ action คือเขาก็เป็นคนเก่าคนเดิมที่ทำอะไรช้านะคะบางทีคนคนนี้ก็มีความลังเลสับสนเหมือนกันนะความลังเลสับสนในพลังงานของเขาที่เขาอยู่ด้วยตัวของเขาเองคนเดียวนะ มันมีลักษณะของ เหมือนเขาอะนะไม่อยากจะทำอะไรด้วยความรวดเร็วคนคนนี้นะบอกว่าถ้าทำอะไรด้วยความรวดเร็วเหมือนเดิมอะเหมือนใจร้อนที่อยากจะคุยกับคุณที่อยากจะเจอคุณหรือให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปด้วยความรวดเร็วเนี่ยนะสิ่งเนี้ยมันมันมันไม่อยากให้เกิดขึ้นด้วยวัยในการพัฒนาความสัมพันธ์มันเหมือนว่ามันจะเป็นความรักที่เป็นแบบเด็กๆหรือการเอาแต่ใจตัวเองเช่นเขาคิดถึงคุณเขาอยากเจอคุณเขาก็จะขับรถไปหาคุณเลยโดยที่ไม่ได้สนใจว่าตอนนี้งานมันกำลังเป็นยังไงเงินมันกำลังจะเป็นยังไงหรือว่าเออมันอะไรสิ่งเนี้ยนะก็คือคิดเป็นผู้ใหญ่ไม่อยากจะคิดเป็นแบบเด็กๆนะคะว่ามีเวลาว่างทั้งหมดฉันก็จะไปหาเธอหรือให้เธอมาหาฉันเอาความรักเป็นหลักใหญ่อะทำตามอารมณ์ความต้องการของตัวเองความรักใช่ไหมคะเอ่อโทรหาไปหามาเจอกันไม่ทำงานไม่สนใจเอาเวลาทั้งหมดไปหาเธออะไรสิ่งนี้นะหมอหมอเห็นถึงว่าเขาอ่ะจะไม่ทำสิ่งนั้นเหมือนคนที่คิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความคิดเหมือนกันที่อยากจะคุยหรือจะจะกลับมานะคะแต่ทีนี้สิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายแสดงว่าคนนี้จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง รับผิดชอบถึงตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาหรือครอบครัวของเขาเรื่องการเงินถามว่าคนคนนี้ไม่ได้เจอคุณแล้วรู้สึกเหมือนไม่มีความสุขใช่ไหมน่าจะใช่นะคะมันไม่มีความสุขนะแต่เขานะคะก็พยายามเหมือนจะสมดุลพลังงานอะอยู่อยู่กับตัวเองอะมั่นคงกับสิ่งที่ต้องทำก่อน เหมือนคนนี้ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ ที่ที่สำคัญนะกว่าความรักหรือต้องทำงานหาเงินก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางมาเจอคุณหรืออะไรสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ การรอคอยนะราศีมังกรลัคนามังกรหมอเห็นถึงการรอคอยที่แบบ เออเดี๋ยวรอก่อนเอ่อสองวันสองเดือนสองสัปดาห์อะไรสิ่งนี้ นะคะว่าอนาคตเนี้ยมันจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์ที่คุณเจอเช่น ไม่ไม่พอใจเบื่อหน่ายนะคะ ยังไม่มีอารมณ์ที่จะคุยเรื่องความรักนะอะไรสิ่งเนี้ย หรือว่าถ้าโทรหาคุณหรือเจอคุณก็กลัวการปฏิเสธนะคะ สิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาคนนี้น่าจะยังไม่ action อะไรนะคะ แต่มีความรู้สึกดีๆที่ส่งถึงคุณว่าเป็นสิ่งนั้นอะมันเหมือน ยังยังไม่มีอะไรคืบหน้า ยังไม่มีอะไรขยับ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่หรือ safe zone ของกันและกัน ทีนี้มังกรถ้าฟังคลิปนี้หมอเห็นถึงพลังงาน ว่ามังกรอาจจะมีใครบางคนที่คุณคุยคนใหม่ได้ หรือบางทีคุณจะต้องเป็นคนที่ส่งข้อความหรือโทรหาคนคนนี้ก่อน ถ้ารอคาดหวังว่าคนนี้จะทำงานในความสัมพันธ์น่าจะยังไม่ทำนะคะ อาจจะมีความคิดถึง หรือเขาอาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผิดใจกันนะคะไม่ได้ไม่ได้กลับมาเจอหน้ากัน หรือไม่ได้กลับมาคืนดีนะคะมันเป็นความระหองระแหง นะอะไรหลายอย่าง คือ คุณอาจจะทำให้เขาสับสนบางอย่าง ว่าคุณมีตัวเลือกทางเลือกได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะส่วนใหญ่มังกรจะเป็นพลังงานของเวลาใครที่เข้ามาคุยเราอะ มันจะมีแรงดึงดูด มันจะมี เอ่อความหึงหวงนะคะคนคนนั้นหึงหวงเราบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้ว่าเออเขาหึงหวง บางทีเราชอบเขานั่นแหละ ตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้ชอบเราเราพยายาม แต่พอเรารู้สึกเหมือนเบื่อและไม่อยากจะสนใจ คนคนนี้ก็กลับอยากให้เราสนใจแล้วก็หึงหวงเรากลับ ถ้าเราเงียบไปหรือถ้าเราไปคุยคนอื่นเนี่ย มันทำให้คนนี้สับสนแล้วก็ไม่รู้อะไรยังไง ว่าเออจะทำตัวยังไงถูกนะโดยที่เขาจะขยับมาก่อน เขาก็จะไม่ทำ เหมือนคนราศีกุมราศีพิจิก หรือบางคนอาจจะเป็นคนพฤษภนะคะราศีพฤษภลัคนาพฤษภอะไรสิ่งนี้นะคะสิ่งที่หมอเห็นนะ เอาละค่ะ สโคปเดือนกันยายนของมังกรน่าจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน พลังงานนะคะเป็นแบบภาพรวมนะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนบางมุมสมมติตรง คุณฟังแล้วมันตรง ก็โอเคมันมันมันสะท้อนถึงคุณ แต่ถ้าบางพลังงานที่มันไม่สะท้อนถึงเราแน่นอนแหละ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของคนอื่น เราก็อาจจะงงๆว่า เอ้ย อะไรอะไรว่าเรื่องของใครอะไรสิ่งนี้ถูกไหมคะ ไม่ต้องงงนะคะ ทีนี้วันที่นะ แบบสากลตะวันตกถูกไหม แต่บางคนน่ะ ถ้าคุณมาชมคลิปแล้วมันตรงกับโหราศาสตร์ไทย เอาความเชื่อของคนฟัง คือคุณเป็นคนตัดสินใจว่าคุณจะฟังคลิปไหนอะไรอย่างไร เช่น สมมติคุณอยู่มังกร คุณก็อาจจะฟังราศีกุมด้วยนะ ราศีมังกรอย่างนี้ สะท้อนไปถึงกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยพลังงานไป เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสโคปประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูดวงส่วนตัวโอนยอดก่อน แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มา เราจะรีบให้คิว เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ